วิสาขาบูชาวันสำคัญสากลโลกการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เปรียบเสมือนดวงสุริยาที่ทอแสงให้ความสว่างในชีวิตแกส่สรรพสัตว์ทั้งปวงพระพุทธองค์เสด็จมา เพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตทั้งหลายเนื่องในวันวิสาขาบูชาเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพานของพระสมมาสัมพุทธเจ้าในฐานะชาวพุทธก็ต้องมาระลึกนึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณที่พระองค์ทรงเป็นต้นบุญต้นแบบ ในการสร้างบารมีให้กับพวกเราเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อสัตว์โลกตั้งแต่สมัยที่สร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ท่านคิดที่จะตรัสรู้ด้วยพระองค์เองและก็สั่งสอนสัตว์โลกทั้งหลายทั้งมนุษย์และเทวา ให้ได้บรรลุธรรมตามเมื่อคิดแล้วก็ลงมือทำไปด้วยตั้งใจสร้างบาร,รมีสามสิบทัศเรื่อยมาทั้งสละทรัพย์อวัยวะและก็ชีวิตนับครั้งไม่ถ้วนยาวนานถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปจนบาร,รมีของท่านเต็มเปี่ยม ได้มาเสวยทิพยสมบัติเป็นเท้าสันตดุสิตปกครองสวรรค์ชั้นดุสิตเพื่อรอเวลาอันควรเมื่อถึงกาลสมัยอันควรที่จะมาตรัสรู้เทวดาพรหมอรุปพรหมทั่วมือโลกธาตุตลอดพบสามก็มาประชุมพร้อมกันและก็อัญเชิญพระองค์ ลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์ซึ่งท่านก็จะตรวจตราดูปัญจมหาวิโลกกน,นะคือดูทวีปประเทศอายุไขของมนุษย์ยุคนั้นดูตระกูลที่มนุษย์ยกย่องว่าเป็นเลิศในโลกและก็ดูพุทธมาดาตรวจตราดูแล้วเห็นว่าเป็นการที่เหมาะสม จะได้มาเกิดในชมพูทวีปในมัชชิมประเทศในยุคที่มนุษย์มีอายุประมาณหนึ่งร้อยปีเกิดในขัติยตระกูลและทรงกำหนดเอาพระนางสิริมหามายาเป็นพุทธมารดาจากนั้นจึงรับอาราธนาและก็อธิษฐานจิตลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ในวันประสูติย้อนไปก่อนพุทธศักราช80ปีณนะสวนลุมพินีระหว่างกรุงกบิลพัทและกรุงเทวทหะตรงกับวันเพนขึ้น15ค่ำเดือนหกวันนี้นะับเป็นวันที่รูป,ปากายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนผืนโลก พระนางสิริมหามายาผู้เป็นพุทธมารดาเมื่อทรงตั้งคันด้วยความที่พระนางทรงรักษาศีลและฝึกสมาธิมามากทำให้ทรงเห็นพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในคันกำลังนั่งขัดสมาธิอย่างชัดเจนเหมือนอย่างกับพระโพธิสัตว์นั่งสมาธิอยู่นอกพระคัน ครั้นถึงคราวพระโพธิสัตว์จะประสูติปรากฏว่าพระพุทธมารดาทรงประทับยืนแล้วพระโพธิสัตว์ประสูตรโดยเอาพระบาทออกมาก่อนทันทีที่พระบาทเหยียบถึงพื้นก็สามารถยืนและเดินได้เลยทันทีนับเป็นอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยาก เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติและยืนได้ถนัดแล้วทรงเปล่งอาสพิวาจาที่ทรงยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่าเราเป็นผู้เลิศผู้เจริญผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้พบใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้ว ขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังประสูตินั้นได้บังเกิดความสว่างสวยขึ้นในโลกและไกลไปถึงหมื่นโลกธาตุบุพนิมิต32ประการปรากฏขึ้นในหมื่นจักรวาลได้มีแสงสว่างสุดจะประมาณแผ่ซ่านไปนับเป็นความมหัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยากในโลกโดยแท้ ขันพระองค์ทรงเจริญไหวขึ้นได้ทอดพระเนตรเทวทูตท,ทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะก็คิดได้ว่าต้องเลือกชีวิตสมณะเพราะเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดที่จะมุ่งไปสู่หนทางพ้นทุกข์ท่านจึงเสด็จออกผนวดเมื่อ2 9พรรษา และได้ทรงม้ากันทกะออกผนวดที่ริมฝั่งแม่น้ำในวันตรัสรู้ตรงกับวันเพ็นขึ้น15บห้าค่ำเดือนหหลังจากได้บำเพ็ญเพียรมายาวนานถึงหปีภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ในวันนั้นพระบรมโพธิสัตว์ได้ทรงนั่งคูอัปปร,ราชิตบาลัง ซึ่งแม้สายฟ้าจะพาลงตั้งร้อยครั้งก็ไม่ทำให้วันไหวโดยทรงตั้งสัตยาธิฐานว่าแม้เลือดและเนื้อในกายจักแห้งเหือดเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามตราบใดที่เรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้รู้ได้เห็นธรรมอันยิ่งแล้ว จะไม่ยอมลุกจากบันลังนี้เป็นอันขาดจะนั่งอบรมกายวาจาใจให้ละเอียดถึงที่สุดให้ได้พยามารรู้เข้าก็สะดุ้งพรึบกันทั้งพบทีเดียวได้เข้ามาสิงบังคับเท้าปารนิมิตตวัส,สวัสดีให้เป็นเทวบุตรมารแล้วก็พากันยกพลพักมาร มาคมคูพระบรมโพธิสัตว์ท่านก็ไม่หวั่นไหวถึงแม้พญามารจะมาคมคูด้วยวิธีใดก็ตามท่านก็นั่งทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียวในที่สุดพระองค์ก็สามารถเอาชนะได้ด้วยอนุภาพแห่งบารมีธรรมที่สั่งสมมาอย่างดีแล้วนับพบนับชาติไม่ท่วน หมูมารทั้งหลายต่างตื่นตระหนกตกใจกลัวบุญญาณุภาพของพระมหาบุรุษทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศใหญ่ทิศน้อยพระมหาบุรุษทรงพิจารณาปัจจยาการอันประกอบด้วยองค์12โดยอนุโลมและปฏิโลมหมื่นโลกธาตุวันไหวสิสองครั้ง จนจรดน้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุดพระมหาบุรุษได้ทรงบรรลุสัพพัญญุตยานในเวลาอารุณขึ้นเมื่อตรัสรู้แล้วก็ทรงมีพระมหาการณาทิคุณเปี่ยมลน้นอบรมพร่ำสอนชาวโลกให้ได้รู้และเห็นธรรมตามไปด้วย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน45พรรษาพระพุทธองค์ต้องทรงดำเนินด้วยพระบาทเปล่าสเสด็จจาริกไปเผยแผ่พระศาสนาตามดินแดนต่างๆอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยทำให้มีสรรพสัตว์ได้บรรลุธรรมมาพิสมัยเป็นอริยบุคคลมากมายนับไม่ถ้วน จากนั้นจึงเสด็จดับขันธปรินิพานเมื่อทรงมีพระชนมายุได้แปดสิบพรรษาในวันปรินิพานตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก่อนพุทธศักราชหนึ่งปีณป่าสารวันเมืองกุสินาราวันนี้เป็นวันที่พระพุทธองค์ เสด็จดับขันทปรินิพานรูปปกายที่ประกอบด้วยเลือดเ,เนื้อแตกดับลงคงเหลือแต่พระธรรมขันคือกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเสด็จเข้าสู่พระนิพพานก่อนจะเสด็จดับขันนั้นยังทรงมีมหากรุณาประธานปัดฉิมโอวาท แกพุทธบริษัทว่าสังขารร่างกายของเราไม่เที่ยงมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวการประสูตรัสรู้และปรินิพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยย่อซึ่งเป็นต้นแบบอย่างดีให้พวกเราได้ทำตามพระองค์เป็นปร,รมครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกจากอดีตมาจนกระทั่งปัจจุบันดังนั้นในวันเพ็ญเดือนหกของทุกปีจึงถูกเรียกว่าวันวิสาขะปุณน,นีเป็นวันประสูตร ตัสส้และปรินิพ,พานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งยังไม่เคยปรากฏเลยในโลกว่าจะมีศาสดาองค์ใดที่มีวันประสูติวันบรรลุธรรมและวันดับขันตปรินิพ,พานวเวียนมาตรงกันทั้งสามวาระเหมือนดังพระบรมศาสดาเอกของเราทั้งหลาย ทำให้องค์การสหประชาชาติได้กำหนดเอาวันมหามงคลน,นี้เป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติหรือวันสำคัญสากลของโลกนั่นเองดังนั้นในวันวิสาขบูชาเป็นวันที่พวกเราเ่าพุทธบริษัทควรจะได้ชักชวนชาวโลกให้มาเจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงหนทางการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วหันมาศึกษาหลักธรรมที่ทรงประทานไว้เป็นดังประทีปธรรมนำทางชีวิตที่ถูกต้องไปสู่สวรรค์และนิพพานเราทั้งหลายจะได้มาร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายจุดประทีป เดินเวียนประทักษินรอบมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาดังนั้นจึงขอเรียนเชิญพวกเราพุทธบริษัทสได้มาประชุมรวมใจโดยพร้อมเพียงกันในวันวิสาขาบูชาที่จะถึงนี้โดยแต่งกายชุดขาวสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อมาตามระลึกนึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพร้อมเพลียงกัน